สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผู้ติดตามทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วก็ผู้ติดตามช่องนนทวัฒน์ซานเล้าบันเทิงศิลป์ทาง YouTube นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยครับอยู่ที่บ้านผู้จัดการนิกนะครับ ผมเฮามา เมื่อคืนเฮาล่ำอยู่ที่อำเภอภูกระดึงนะครับ มื้ออื่นเฮามีงานต่ออยู่ที่ อุดรทางผ่านพอดีนะครับ ผู้จัดการและก็หัวหน้าเพิ่นก็เลย พาไปกินข้าวบ้านแล้วก็เยี่ยมชมบ้านใหม่ของผู้จัดการนิกนะครับผม เบิ่งบ้านใหม่เพิ่น ป๊าดใหญ่โต อันนี้เป็นคุณแม่นะครับ แม่หนูแม่ผู้จัดการนะครับผม <laughs> ป๊าดเพิ่นไปซื้อของมา อันนี้จะเป็นภายในบ้านนะครับ พู้นแหล้ว เดี๋ยวเราย่าง ชมรอบบ้านก่อนนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นครัวแล้วก็มีศิลปินหลายคนครับ จะมีพี่ก๊อต พระเอกเต้ย พี่ละน้อยกาฬสินธุ์นะครับ บิกกี้ศรีนานวล แล้วก็หัวหน้าบูธพี่เอ็มออนนะครับผม แล้วก็บอมเบอร์ โอ๊ต แล้วก็พี่เปียรัชดานะครับผมกำลังเฮ็ดแนวกินกันอยู่นะครับ พี่เปียอยู่ในรถ เขากำลังเฮ็ดแนวกินป๊าดพี่ละทำอะไรกินเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
ลาบงัว
โอ้ หลังเมื่อยังมีปลาทู สิป่นบ่
คิดอยาก
อันนี้เป็นในครัวนะครับผมเดี๋ยวเรา หายางเขาในบ้านไปเขาทางหน้าดีกว่า นะครับ หายางเขาในบ้านเดี๋ยวยางกลับมา อันนี้จะเป็น บริเวณ นอก บ้านข้างบ้านนะครับ พี่เอ็มกำลังเดินมานะครับ เดี๋ยวๆๆก่อนสิเข้าในบ้านย่างมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนี่เป็นห้องโถงบ้านนะครับผมป๊าด ร่มรื่นเด้อพี่น้อง เย็นสบายเดะ เพราะว่าเรา
ไปเบิ่งฮะไปเบิ่งอันหมองกำแพงพัง ให้เป็นตาพัง
<laughs> เออเรามาเบิ่งหม้อง กำแพงพัง มาเบิ่งว่ามันเป็นตาพังบ่ อันนี้ห้องน้ำ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ยพู้น ถมดินท่วมหลังคาเรือนเขาเจ้าแหม <laughs> มันมาสิบ่พังเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
แต่ก่อนเฮาก็อยู่ระดับสูงเพิ่นนี่ล่ะ
พู้น จักเมตรนี่อ้าย5 เมตรบ่ถมขึ้นมานี่กำแพงนี่
หก ช่องละ 2 6 เมตร
<laughs> ความสูงแหม
เมน
ป๊าดพู้น
ช่องละ2
แต่กี้ก็อยู่พู้นเดะพี่น้อง
3ต่อ
อั่นส่ำหลังคาเรือนเขาเจ้าเลยเดะนี่
นั่นแหล้ว
เบิ่งติล่ะ มันสิบ่ล่มเนาะ ตอนนี้ตอกเสาเข็มเรียบร้อย
อันนี้เฮ็ดใหม่แล้ว
แม่นแล้ว
เฮ็ดเบิดนี่แนวนี่เฮ็ดยกขึ้นนำกันเบิดนี่บ้านเพิ่นไปหุ่น3 4หลัง ทำเหมือนกันหมด
มันทรุดเนาะ แล้วก็ล่มน่าจะล่มใส่เรือนเขาเจ้าเดะพี่น้องนี่
โอ้ยหุ่นแล้วเฮียนนั่น มุนแล้วครับ
<laughs> แม่บอกว่าตอนตี 3อะลั่นปดๆว่าซั่นเฮ็ดหยังก็บ่ได้ <laughs> นอนอยู่ผู้เดียวแม่ว่า ก็เป็นตาย้านเนาะ ช่วงฝนตกแรงๆน่ะพี่น้อง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ซ่อมบำรุงแล้วนะครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวจักหน่อยช่างก็เข้ามานะครับ อันนี้เป็นข้างหลังในครัว สิพาพี่น้องย่างเข้าไป ชมข้างในบ้านนะครับ เป็นจั่งใด ข้างในบ้าน สวยงามแบบใดนะครับ อันนี้อยู่ที่ อันนี้ข้างในบ้านนะครับป๊าด เบิ่งตกแต่ง ธรรมดาเลยพี่น้อง มีแอร์มีอะไร และซิงค์ ในห้องโถงก็จะเป็นห้อง1 2 3 <laughs> บ่กล้าเปิดเข้าไป เข้ามาก็จะเป็นครัวเหมือนเดิมนะฮะ สิมาครัว ครัวห้อง คน มีแต่ผู้ฝีมือฝีมือเลยพี่น้อง เออ โมจิ
หั่นหนังเฮาหั่นบ่ครับ
โมจิไร
ซอยหนัง
เบิ่งพ่อครัวใหญ่
เอา
พ่อครัวใหญ่เราอยู่พู้น
ผู้ชายซอย
<laughs> พ่อครัวใหญ่เราอยู่พี้นะครับ
กี้เอาเคียงให้นะกี้ล่ะใหญ่พี่
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะฮะ สัมภาษณ์ได้บ่บุ มีบักหุ่ง
เนาะแม่
<laughs> พากันเบิ่งอิหยังเกาะ
เรื่องบา
เว้าอิหยัง อันนี้พ่อครัวใหญ่นะครับกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่นะครับ
เอา
อย่างเคียงตัว
วันนี้ได้อะไรกินครับ
ยา
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย เซอร์ไพรส์พร้อมติ
ยังมีกี่เนาะมันจะเป็นเพื่อนว่าไปเปิดอันนั้นไหม
เดี๋ยวเราเบิ่งโอ้แกงเห็ดแม่บอกว่าแม่ละลายแกงเห็ดไว้อยู่ตอนนี้ต้มน้ำไว้อยู่
เอาเฮ็ดไปโซ่เนาะอันมาหินอ่อนอะนะ ไปเปิดไม่กับเปิดบ่ออกมันจะเป็นมีข้างในมีข้างในเปิดบ่ได้จังเนาะ
น่าจะเป็นแกงขี้เหล็กนะครับ
หืม
เห็นในถุงแล้ว
เดี๋ยวนะ
บ่น่าจะนะ
เออแม่นบ่แม่นหน้าดอกแม่นคักๆเลย
เด็ดผักขา
เรียนที่เด็กป่นปลาทู
เอ
เอ
อ
อถามแม่โมง
โม
นี่ผักสวนครัว เล็กๆนะฮะ <laughs> ในพื้นที่จำกัดนะครับ เอา เอ <laughs> ม่วนละม่วนแล้ว
กูเมีย แม่มึง
<laughs> มันบ่เมื่อยเด้อหั้น อันนี้จะเป็น รถทีมงานเรานะครับรถศิลปิน1 2 3 4 5 6คันรถบิกกี้จอดอยู่พู้น6คัน ยังเหลืออีกรถบัสหนึ่ง <laughs> รถบัสที่มาบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีหม้องจอดเด้อพี่น้องถ้าจอดก็จอดไว้พู้นทางเข้าพู้นย่างมาเป็นกิโลพู้นเดะ <laughs> เอา เพิ่นได้เป็นอิสระเนาะ พระเอกฮอป มาพี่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  ฮะ เอ้า
เรียกง่ายเลย
สิแม่นมันมึนเนาะ
เขาออกจะเรียกง่าย
พ่อแต่กี้แหมเอามาตัวน้อยๆ อุ้ม จำได้เลยมื้อนั้นอยู่
มา
อุดรบ่
วันแรกเหรอ
วันแรกที่เอามานะ
เฮ้ย
อ๋อ6 เมตรเด้อหั้นเด้อ <laughs> อยู่
เปิดไหม
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ลงคลิปไว้ ส่ำนี้นะครับผม แล้วเราจะมาเจอกันที่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้จัดการนะครับผมที่ เลี้ยงต้อนรับนะครับ
เอาเชือกมา
ต้อนรับลูกน้องมื้อนี้
มานี่
ฮอป นิ่งอยู่นิ่งๆซะก่อนอยู่นิ่งๆซะก่อน <laughs> หมาเอ้ย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย